อย่างที่สองเรื่องการปรับโครงสร้างเวลาเรียน อย่างที่ได้นำเสนอเมื่อสักครู่นะครับเรื่องปรับโครงสร้างเวลาเรียนเนี่ย นิดเดียวว่า ตามที่ท่านรองผู้อำนวยการสำนักได้เรียนเราว่า จะมีการปรับ หลักสูตรนะ จะเพิ่มจำนวน ชั่วโมงเรียนของวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็น่าจะออกแบบโครงสร้าง รองรับไว้ได้เลยนะมันคงจะเดินไปแนวนี้นะครับ ส่วนการออกแบบโครงสร้างเวลาเรียนนั้นจะ ลดสาระเพิ่มเติมลงหรือจะ ลดเวลาในบางชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับหรือปรับเป็นหกชั่วโมงอย่างที่ว่าตรงนี้เดี๋ยวผมรบกวนทางเขตพื้นที่นะครับทางท่านสารนิเทศ ได้ท่านรองผู้อำนวยการได้ได้นำสารนิเทศลงมาปรับในเรื่องรายละเอียดสี่ด้าน องค์สี่ของการศึกษา นะครับ เรื่องของพุทธิศึกษานะ จริยศึกษาพละศึกษาแล้วก็ทักษะศึกษาเนี่ย ก็อยู่ใน สี่ เอช นี่แหละนะครับ นี่ในกิจกรรมของทางเรียนที่ได้จัดไว้นะครับก็มีทั้ง เฮด ก็คือ ในเรื่องของพุทธิศึกษาเนี่ย นะก็มีทั้งมัคคุเทศก์น้อย เมื่อกี้ก็ได้ฟัง แนวทางการจัดกิจกรรมเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย นะ ตามที่เอกสารบอกว่า มันน่าจะอยู่ในแนวคือโรงเรียนจัดทั้งแนวที่หนึ่งนะครับคือโรงเรียนจัดให้จัดกิจกรรมไว้เป็นเมนูเมนูไว้ให้เด็กมาเลือกเรียนให้ให้ทางโรงเรียนจัดให้ นะ อย่างที่สาม ใช้รวมกัน มีทั้งแบบที่หนึ่งและแบบที่สองมีทั้งที่โรงเรียนจัดให้ และมีทั้งที่เด็ก เสนอขึ้นมา มันจะมีสามแบบ อันนี้ทางโรงเรียนก็ไปลองดูว่า เอ๊ะโรงเรียนเรานี่บริบทของโรงเรียนเรามันน่าจะเป็นแบบไหน ซึ่งถ้ามันมีทั้งที่เราจัดให้เด็ก และเด็ก กิจกรรมเล็กที่เด็กอยากจะเรียนด้วยกันมันก็จะโอเคผมว่ามันก็จะลงตัวพอดีเลยบางเรื่องเด็กอยากจะเรียนเราก็จัดให้ซะ แต่ถ้าบางเรื่องที่เด็กอยากจะเรียนแต่เราไม่มีวิทยากรอย่างเงี้ย หรือเราขาดความพร้อมชุมชนก็ไม่มี นะเราก็อาจจะลองดูกิจกรรมอื่นก่อนนะครับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เข้ามามีส่วนร่วม นะครับ ตรงนี้ผมดูแล้วน่าจะไม่มีปัญหานะ ความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนเนี่ยผมว่าอยู่ในเกณฑ์ดี นะแล้วก็ดูๆแล้วโรงเรียนก็เป็นผู้นำในการพัฒนาของชุมชนอยู่ นะผมว่าดู ความเก๋าของท่านผอก็ผอโรงเรียนแล้วก็
มีคนเก่งๆมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องเนี่ยเข้ามาเป็นวิทยากรให้กับเด็กๆได้ อ๋อ ก็เราไม่มีปัญหานะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าโรงเรียนมีความพร้อม ที่จะเดินผมว่าสักอันนี้เดือนครึ่ง ผมว่าต่อไปเนี่ยสัก พอปรับลำได้ take off เป็นเครื่องบินเนี่ย ตอนนี้ท่านกำลัง บินแล้วก็กำลัง take off พอตั้งระดับได้ผมว่าน่าจะไปได้สวยนะ ก็มีต้นทุนอยู่มากพอสมควรทำไมนั่นก็มันเก่งกันไม่ได้มันต้องเก่งทั้งทีม นะนะครับ แล้วเนี่ย ทีนี้โรงเรียนขยายโอกาสเราเนี่ย ลูกๆนักเรียนเราอาจจะมีอาจจะมีบางส่วนที่ตั้งเป้าหมายที่จะไปทางวิชาการ แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะไปในเรื่องของสายอาชีพ นะเราก็โดยเฉพาะม.ต้นเนี่ยจบม.สามเนี่ย นะเราต้องใช้ในเรื่องของ กิจกรรมเรื่องเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ยให้เขาได้ค้นพบความถนัด ให้เขาก็ได้ค้นพบศักยภาพของตัวเองในชั้นม.ต้นเนี่ย นะ เผื่อว่าพอพอพอจบมต้นปุ๊บเขาจะได้เลือกทางเดินถูก นะว่าเขาจะไปสายสามัญหรือเขาจะไปเรียนสายอาชีพ หรือเขาจะไปเรียนเกี่ยวกับศิลปะดนตรีไปเข้าวิทยวิทยาลัย นาฏศิลป์บางคนอาจจะไปเข้าอาชีวะ บางคนอาจจะไปเรียนเทคนิคบางคนอาจจะไปเรียนสายสามัญ นะเพราะฉะนั้นเด็กค้นพบความสามค้นพบตัวเองให้เจอ นะค้นพบความถนัดของเด็กในชั้นมสามนะ ครับ ส่วนชั้นช่วงชั้นที่หนึ่งช่วงชั้นที่สองก็ ก็ต้องประคับประคอง นะ คุณครูยังต้องมีบทบาท สูงอยู่นะเพราะปหนึ่งปสอง แต่สี่ห้าหกเนี่ยผมว่าเด็กเริ่มจะมีความสามารถในการที่จะเป็นผู้นำกิจกรรมได้แล้วนะหลายๆอย่าง นะไปมาหลายที่เห็นเด็กปสี่ห้าหกเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะเก่งๆแล้ว การคิดวิเคราะห์มันเกิดเมื่อเด็กได้ทำกิจกรรมทำงาน มันจะต้องมันเป็นกระบวนการธรรมชาติที่ต้องคิดแล้วว่าจะต้องทำยังไง นะ พอเด็กจะขึ้นไปแสดงเนี่ยเด็กต้อง ต้องคิดแล้วเด็กจะแสดงอะไรบ้างยังไงต้องวางแผนโดยธรรมชาติในการทำงาน ดังนั้นเนี่ยการให้เด็กทำกิจกรรมเนี่ยจะฝึกเด็กคิดนะ คิดแล้ว ให้เด็กได้มีส่วนในการฝึกให้เด็กมีส่วนในการบริหารจัดการ นะให้เด็กได้มีโอกาสวางแผน
ผมเห็นว่าเยอะแยะมากเลยนะครับท่านนะอย่างเช่นวงโปงลางของท่านเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ต่างๆมันเกิดขึ้นได้เองบางทีเรามองไม่เห็นเอง
นะครับ
และอีกอย่างหนึ่งคุณครูไม่ค่อยสะท้อนในสิ่งเหล่านี้ออกมา ให้กับผู้ที่มาเห็น นะครับคือสิ่งต่างที่ท่านได้ทำเนี่ยมันเกิด สี่ ซี เนี่ยชัดการทำงานร่วมกัน collaboration ใช่ใช่เลยฮะอาจารย์อย่างวงโปงลางของเราเนี่ยมันคือสอนให้การทำงานการทำงานเป็นทีม อะไรอย่างเงี้ยฮะการร่วมมือ การคิดวิจารณญาณ เอ่อบางทีเราก็มองอีกว่าอะไรมันคือการคิดวิจารณญาณคือการคิดเนี่ย มันก็คือโดยทั่วไปอยู่แล้วแต่คำว่าวิจารณญาณมันจะมีเรื่องของการประเมินในก่อนที่เราจะสรุปอะไรเนี่ยมันจะมีขั้นตอนของการประเมินก่อนเท่านั้นเองครับมันก็จะ